ครับนี่ก็ป้ายข้างหน้านี่ก็
ดูแล้วนะ
สุรินทร์68 กิโล ศรีสะเกษ174 อุบลราชธานี240นะครับ เป็นป้าย บอกระยะ ของจังหวัดนะครับ แดดแรงมากนะครับแดดแรงมาก อาจารย์ นี่นะครับ ไปเส้นนี้บ่ครับอาจารย์
ไม่แน่ใจผมไม่รู้เส้นทาง
<laughs>
น่าจะทางลัดมั้งลัด
น่าจะเป็นทางลัดนะครับ เลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้าย ลงจากถนน เส้นหลักนะครับ เข้ามา โอ้ร่มรื่นครับทางนี้ ไม่มีแดดเลยเพราะว่าต้นไม้เยอะครับ